แม่บ่หนาวบ่ <laughs> หนาวแล้ววะ เบิ่งเด้อพี่น้อง แนวขาย ได้หมกอีหยังครับมื้อนี้ หมกปลาซิว โอ้ย หมกจักบาทนะครับ <laughs> เราเห็นเป็นตัง เอ้า เบิดซ้ำ แม่เราเหมา ปลาดุกน้อยบ้านเฮาถุงละ 50 บาท แม่เราเป่งน้ำเป่งหยังออกสิเกี่ยวข้าว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันเสาร์ บ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นแล้วครับผม มื้อนี้บรรยากาศหนาวแล้ว เบิ่งนะ โอ้ มานั่งอยู่นอกหมู่เลยมื้อนี้ หอมกระเทียมนะพี่น้อง พุ้นละ บรรยากาศหนาวๆ พี่น้องเฮาเพิ่นก็ยังฟ้าวนำไฮ่นำนาแหละครับ ตอนนี้บางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว บางคนก็บ่ทันเกี่ยว ส่วนตัวผมเองมื้อคืนเกือบเที่ยงคืนครับผม เที่ยสิแล้ว บ่แม่นนาหลายเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวยาก <laughs> เกี่ยวลุยน้ำ เกี่ยวยากแหน่จักหน่อย เกี่ยวขึ้นมากะเอาไปตงไปตากก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นละ ตลาดนัดบ้านเฮามื้อนี้ผมเข้าส้นทางอีกทางหนึ่งนะครับ เพิ่นสิมีสองฝั่ง แต่ว่ามื้อนี้ผมมาเข้าอีกทางฝั่งหนึ่งทางนี้ครับผม พี่น้องเฮาก็กำลังมาตลาด โอ้ย แม่นหยังแหน่ทางพุ้น ข้ามไปเบิ่งกันนะ คำมาโพดแท้ ยามนี้ผักงามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะ ผักเราป๊าด โอ้ย ผักแม่ออนซอนเด้อพี่น้องเด้อ ยามนี้กำจักบาทนี่ครับ ผักหอมผักชีเฮา กำละ 10 เบิ่งแหน่ โอ้ย ในกระสอบน่ะแม่นเบิดบ่แม่น่ะ ป๊าด ผักบ้านเฮา ปลูกเองขายเองพี่น้องเอ๋ย นี่ละยามมันพุ้น บักถั่วบักแตง หน้าหนาวหน้านี่เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูก มาเป็นกระสอบเลยครับผม ปลูกเองขายเอง ผักกะแยง ส้มผัก บักขาม บักขามเชื่อม ถุงจักบาทครับ บักขามแช่อิ่มนี่
50
50 บาทเด้อครับ ผักกะแยงบ้านเฮา โอ้ กำลังออกดอกแล้วเด้อช่วงนี้ เกี่ยวข้าวแล้ว ตะวันซอดนะครับ หอมเป็นหอม <laughs> ปิ้งไก่ ไก่ย่างวิเชียร ข้าวมันไก่ครับ เสื้อผ้ามือสองมีเบิดนะครับ โซนทางนี้ แต่ก่อนเพิ่นสิบ่มีนะครับ เพราะว่าหน้าฝนน้ำมันสิขังอยู่นี่นะ แต่ตอนนี้มันหน้าปลายฝนต้นหนาวแล้ว พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ มื้อนี้คนคึกคักแต่เช้าเลยพี่น้อง คนคึกคักแต่เช้าเลยครับ สงสัยเพิ่นสิ เขาเอิ้นอีหยังเกาะ บางคนเพิ่นก็ยากนำไฮ่นำนาคือว่านั่นล่ะครับ เพิ่นก็มาแต่เช้าแต่เดิกแต่ดื่น ก็มาหาซื้อข้าวซื้อของ โอ้ย คนเริ่มคึกคักครับ บางคนเพิ่นก็มาซื้อแต่เดิกแล้วก็ฟ้าวไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ นั่นนะ ปิ้งไก่ ปิ้งข้าวจี่ใส่ไข่ แล้วละบ่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำทางนี่ <laughs> ยัง โอ้ ยากหลายครับ บางคนเพิ่นก็แล้ว บางคนก็บ่ทันแล้วครับผม คันเอารถเกี่ยวก็สิคานงคาน้ำแหน่ ข้าวก็ล่ม ปีนี้ฝนดีหลาย ดีตอนสิเกี่ยวข้าว ยามดำมันบ่ดีปานใด ครับ โอ้ แต่ว่าคนส่งหลายแต่เช้าคักเนาะครับ มื้อนี้แหม เป็นคนคึกคักแต่เช้าเลยครับ เขาเจ้ามาฟ้าวซื้อฟ้าวไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <laughs> พาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกันครับ ใส่ละมันเผือก เทิงมันเทิงเผือกนำบ่ <laughs> แล้วว่ามันเผือก มันเผือกมันเป็นเทิงมันเทิงเผือก พู้นน่ะ ใส่เผือกคือบ่มี คือมีแต่มัน โอ้ย มันแจ่วเด้อครับเด้อ โอ้ คนเพิ่นของกลับมา ได้กะคุกะตาอีหยังมาแน่แล้ว มา หมากโม่ หมากแตง มัน เห็ดครับ อยู่มุมเก่านี่ละ ฮ่มบักทัน ขนมนมเนยก็มีคือเก่า ป๊าด ผู้เฒ่าแก่บ้านเฮาพุ้นน่ะ นั่งอยู่พุ้นน่ะ เฮ้ย แม่บ่หนาวบ่ <laughs> หนาวแล้ววะ เบิ่งแน่พี่น้อง แนวขายบ้านเฮา คืออีหลีเด้อเนาะแม่เนาะ ฮอดยามตื่นมันก็ได้ตื่นคือว่านั่นล่ะ หาปลูกหาเก็บมาขายนำฮั้วนำสวนบ้านเฮาพี่น้องนี่ล่ะ แนวอยู่แนวกินมาช่วงนี้มันงามเด้อผักพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวนี่ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วแม่ ยัง เนี่ย นัดมื้อนี้ก็ลุ้นก่อน <laughs> คาแต่น้ำไปก็ได้พี่น้อง ครับ นั่นแหละพี่น้อง ฟ้าวมาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน บางคนเพิ่นก็สิได้เกี่ยวข้าวนัดรถไว้แล้วว่าซั่น นัดรถแล้วก็ลุ้นอีกเทื่อนึงว่ารถเพิ่นสิมาบ่ เพิ่นก็คาเกี่ยวยากนะพี่น้อง คือว่านั่นแหละ เพิ่นก็คาเกี่ยวทางอื่นทางใดพุ้นนะ โอ้ หลายอีหลีนะครับเด้อ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา นั่นนี่ ข้าวหลาม บักถั่ว ข้าวหลามใหม่ โอ้ 20 25 ก็มี ข้าวหลามข้าวใหม่บ่แม่ <laughs> ข้าวหลามข้าวใหม่เด้อครับเด้อ เบิ่งนะ 20 บาท 25 บาท บักถั่วปี
ถั่วปีถั่วเดือนก็มี
ถั่วปีถั่วเดือนก็มีแม่ลาวว่า อ๋อ <laughs> โอ้ คนหลายเด้อครับอาทิตย์นี้ ใส่ละสินค้าคือย่างโตเปล่า
มื้อนี้บ่ได้พร้อมเกี่ยวข้าว
เกี่ยวแล้วบ่ โอ้ เพิ่นค่า
บ่ยายดิด
มื้อคืนนี่เกือบเที่ยงคืน
โอ้ย
แม่น
แล้วบ่ได้ติจ้ะ
ก็แล้วยังแต่ตาก เนี่ยพี่น้อง อยากนำไฮ่นำนา บ่ได้เผาข้าวหลามมาขายแล้วอะ โอ้ย เนี่ยพี่น้อง พุ้นละ บางคนเพิ่นก็ฮ้องก็มาแม่ค้า บางคนก็ฮ้องก็มา บางคนก็มาแล้ว กำลังย้ายข้าวย้ายของ กำลังวางขายสินค้า แนวอยู่แนวกินแบบบ้านเฮา หวดกะติบข้าว จึงนึ่งข้าว นี่พี่น้อง
คนหลายแถวบ้านนี้เนาะ
แม่นครับ คนเป็นสิหลายๆ อยู่อาทิตย์นี้ เสาร์นี้แหม บ่แม่นอาทิตย์นี้ เสาร์นี้คนเป็นสิหลายๆ โอ้ย เอาสิพาย่างเข้าไปทางนี้จนไปทะลุออกสนทางพุ้นคือเก่าล่ะครับ ผักก็งามๆ คือเก่าเลย ไอ้ย่างกำละ 5 ละ 10 บ้านเฮาพี่น้อง เนาะ ตามรอบพ่อใหญ่เราไปก่อน แม่เราฮ้องกะมา อีหยังละแม่นี่ โอ้ เผือก นึ่งเผือก ต้มเผือก ปลาข่อน เฮ้ย ปลาลงลี คือสิว่ามีลงลีแหละ คือเนาะแม่เนาะ ปลาดุกน้อย ปลาค่อน้อย ครับ โอ้
ปลาดุกนาเฮานี่แหละ
ครับ ถุงจักบาทละแม่ปลาดุก
50
แล้วเราบ่บานข้าวน้ำ
ยัง เจ้าว่าข่อยกองน้ำนั่นล่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาดุกน้อยบ้านเฮาถุงละ 50 บาท
เออ
แม่เราเป่งน้ำเป่งหยังออกสิเกี่ยวข้าว ฝนก็ดีอีหลียามสิเกี่ยวข้าว มีแต่ปลาดุกปลาค่อบ่มีบ่หั่นแม่
บ่ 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 ปลาค่อ
โอ้ ปลาค่อมันลงดีเบิดก่อนแล้ว เหลือแต่ปลาดุก
เออ
<laughs> พุ้นนะ
เบิดเท่านั้น
แบบหมกก็มี ปลาดุกน้อยบ้านเฮา 50 บาทพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา บรรยากาศดีขนาดเลย กล้วย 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 คือเก่า คือเก่า กล้วยแม่เรากำลังขนลงนะ เต็มท้ายรถ
มาจำหน่ายลดระดับในราคา 10 บาท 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 เร็วๆ รีบเข้ามา ทุกอย่าง 10 บาท ค้าหมดหมด มาบ่อยๆ อยากได้อะไร จะมาแล้ว
พี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งแบบยาวๆ เรียวๆ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ การค้าการขายตลาดนัดบ้านนอกเฮายามช่วงอากาศหนาวๆ จังซี้ แนวอยู่แนวกินบ่อึดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย ออนซอนบรรยากาศครับ ออนซอนตลาดนัดบ้านเฮา เฮ้ย นะ โอ้ ช่วงนี้สะเดาก็ออกหลายแล้ว บรรยากาศ
นอนโรงพยาบาล
นี่พี่น้อง หม่องนี้แหละครับ คึกคักสุดๆ ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลานิล ปิ้งปลาเข็ง โอ้ กระสังปลาค่อเราคือเบิดไวแท้บัดนี้ เบิด โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ อู้ย โพดโพอีหลีครับ เหลือแต่ปลาดุกปลาค่อเบิดแล้ว ครับ หาย่างเลาะอยู่ไปขายบักโม่ <laughs> พ่อใหญ่สงพี่น้อง พ่อใหญ่สงขายบักโม่อยู่ทางหน้า ทางเขาเข้าวิทยาขาย บรรยากาศคึกคักอีหลีครับผม คนเริ่มมาเลาะแล้ว รู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันสิคึกคักหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผักงามแล้ว ผักออกหลาย บ่แม่นอาทิตย์นี้ เขาเอิ้นอิหยังก็เสาร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ นะ เขาเมาคือเก่าทางเพิ่นก็มี
แต่ว่าหมู่ข่อยว่าคัน
โอ้ พาพี่น้องย่างยาวเลยนะครับเด้อ ถ้าเดี๋ยวเฮาสิไปหาหม่องแวะอยู่ดอก ตอนนี้เฮาย่างยาวไปก่อน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน ออนซอนหลาย พุ้น ตอนนี้เรา ครับ มื้อนี้เราคั่วให้เรียบร้อย กล่องจักบาทล่ะครับ
กล่องละ 50
คือเก่า แต่ว่ามาสูตรใหม่ โอ้ คั่วให้เรียบร้อย
ปลาขาว ปลาปาก
ปลาขาว ปลาปาก
ปลาย่าง ปลาอีเก้ง ปลาด่าง ปลาลาย ปลาลวก
แต่ว่านี่คือเป็นตาฮักแท้นี่ ปลาไก่ <laughs> ปลาไก่คือเป็นตาฮักแท้ เราคั่วให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ กล่องละ 50 บาท คั่วตากแดดน้อยหนึ่ง ทอดกับตำบักถั่วพอดี
เดี๋ยวเนาะ
อีปูนาเราก็มี ปูนาผัก เอ้ย ผักเมียเราก็งามครับ กำลังงามเด้อผักช่วงนี้พี่น้องเอ้ย หน้าหนาว นี่แหละครับ ผักบ้านเฮา ปลูกเองขายเอง ผัก ผัก เนี่ย ออนซอนหลาย เฮ้ย ช่วงนี้ โพดโพเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็งาม โอ้โห บักลิ้นไม้ใหญ่ โอ้ กล้วยพุ้นนะ
หอมไปมาแล้วล่ะ
คือเก่า หน่อไม้เราก็ปอกให้คือเก่า มื้อนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับแบบนี้
40 บาทจ้ะ
40 บาทเด้อครับเด้อ โลละ 40 บาท เราปอกให้ปอกบ่ทันเลย หน่อไม้โลละ 40 บาท
เอาไว้ ไป เดี๋ยว
นี่แหละพี่น้อง โอ้ย คนหุ่มขนาดเลย เฮ็ดนำบ่ทันเลย อากาศหนาวๆ จังซี่แฮงคัก น้ำเต้าหู้ นี่เราเล่นบักหอยเด้อมื้อนี้
หอยจ้า
มื้อนี้เล่นบักหอย บักหอย มาเป็นกะคุกะแป๋ง โลหนึ่งบ่พี่ตัวนี้
แม่นจ้ะ
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้
โล 50 บาท
โลละ 50 บาท ถุงหน่อยเราก็มี 25 บ่ ถุงหน่อยเฮ็ด โอ้ ถุงหน่อยเราเฮ็ดเป็นถุงละ 20 เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นถุงละ 20 โอ้ ปลาเราก็มีหลายอยู่เด้อครับมื้อนี้ คือเก่า
ปลาใน
ปลาในคั่วให้เรียบร้อยแล้ว โลเท่าไหร่พี่ปลาใน
โลละ 100 จ้า
โลละ 100 เด้อครับปลาใน
เป็นโลเด้อ
เป็นโล เป็นโลเด้อ บ่แม่นโตได้เลย <laughs> ปลาย้อน โอ้ย <coughs> พี่ ปลาค่อก็บ่ทันได้เอาออกอยู่
ปลาดุกจ้า
ว่าเนี่ยมึงว่ามันปลาค่อคั่ว ปลาดุกคั่วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาดุกคั่ว
โลเท่าไหร่ครับปลาดุกคั่วเรียบร้อย
โล 120
120 อันนี้ก็ปลาย้อนคือเก่า ปลานิลเฮาก็คั่ว โอ้ เรามีหลายอย่างครับ เพิ่มเติมมามื้อนี้มีหมากหอย นั่นนะ โอ้
50 แม่ ถุงใหญ่ถุง 120 บาท
คนเริ่มมาแล้ว โอ้ มื้อนี้แม่หน่อยเราได้ปลาหลายนะครับเด้อ เราหายไป 2-3 อาทิตย์ อาทิตย์นี้มาเราได้ปลาหลายอยู่ครับ โอ้ ปลากดเคิ่งใหญ่ก็ได้ ปลาขาวก็มี โอ้ มื้อนี้ปลาหลาย ปลาสวยหนูเราก็มี นี่พอเราได้ปลามาหลายอยู่เด้อพี่น้องครับ มีปลาขาวมานำตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง มื้อนี้เราได้ปลามาหลายพอสมควรครับ นะ ไปได้บ่ละบ้านซอยนี่ แบบนี้โลเท่าไหร่แม่ปลาหนู ปลาซ้อหนู 250 เด้อครับ หมากหอยหน่อไม้ หอยเดื่อ หอยขม มีเบิด มาเลาะเบิ่งได้ครับ ตลาดเช้าวันเสาร์ หน่อไม้ก็ 20 บาท ตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญครับ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ ว่าไง ผักงามหลาย มันหยังกันละทางนั้นบัดนี้ ปลาทู ปลาทูก็ขายดีคือกันเด้อครับ บ่แม่นขายดีแต่ปลาน้ำโขง โพดโพอีหลีครับ ตลาดนัดบ้านเฮา บรรยากาศสุดยอด คึกคักสุดๆ จักสิสรรหาคำใดมาเว้าพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโลด ตลาดนัดบ้านเฮา มันสุดยอดอีหลี บรรยากาศดีสุดๆ นะ บรรยากาศดีหลายคือเก่า พู้นนะ ขายดีเหลือแต่หม้อ แม่นหม้อหยังล่ะแม่นี่ <laughs> เหลือแต่หม้อเปล่า ขายดีหลาย
โอ้ย นักข่าว
หม้อหยังล่ะแม่ ปลา โอ้ ปลาแม่เราเบิดแล้ว นะ ส่วนผัก ผักกะเดาก็มี อีปูนา บักเชอรี่บ่นี่ เฮ้ย บักหอยโข่ง โอ้ บักหอยเชอรี่ ปูนาก็มีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเรา เอ้ย ออนซอนหลาย ไป เอาไปเบิ่งเรื่อยๆ ว้า ยังมีอยู่ตัวนี้ กิโลนี่ เออ 100 ต่อ 100 เท่าไหร่เลยล่ะมื้อนี้ 100 ต่อ 130 เด้อครับ ยังมีอยู่เด้อกิโล โอ้ เรากำลังสินับเราอยู่ข้างบน ไป เอา เออนะพี่น้อง เดี๋ยวจะย่างย้อนกลับเข้ามาอีกครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาย่างเลาะเบิ่งทางไปก่อน อู้ คึกคักหลาย ตลาดนัดบ้านเฮา แล้วอยู่แนวกินสำเร็จรูปก็มี หรือสิซื้อไปเฮ็ดเองก็มี ยามนี้ก็สิแม่นนี่แหละครับ กำลังยอกำลังยกอยู่นี่ ข้าวหลามข้าวใหม่ นี่พี่น้อง ลิ้นปลาใน หมากหอยเดื่อ หน่อไม้ ปลา คึกคักหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เขาบ่มัก
เอาตับไก่ ว้าย
เขาพอได้เด้อพี่น้องเด้อ คึกคักหลาย เบิ่งเด้อ ดูนะ นะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันนี่ล่ะ คนหลายขนาดเด้อ พี่น้องเอ้ย คึกคักหลาย เบิ่งนะ นั่นนะพี่น้อง อันละครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากมาแวะตลาดนาเจริญ ถ้าเฮามาจากเขมราฐสิอยู่ทางขวามือเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาแต่อุบลหรือว่าตระการพืชผลสิอยู่ทางซ้ายมือของเฮา ตลาดเช้าบ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบล ทุกเช้าวันเสาร์ครับผม ก็สิตั้งแต่เช้าเลยแหละครับ ก็สิประมาณ 9 โมง 10 โมงครับ ตลาดวาย บางคนนะครับมื้อนี้
เป็นเท่าไหร่ล่ะ เอาจะพริกมันบ่
ไปพี่น้อง เดี๋ยวว่าพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งทางนี้อีกบาดเนี่ย ย่างย้อนไปจนฮอดทางเฮาเข้ามาพุ้นล่ะ เจ๊อ้อยหิ้วเซ่เลยพี่น้อง โอ้ย แสดงว่ามาแต่เดิกได้ เราจะเลาะแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง แม่ล่อนเราบ่มานะครับ หม่องนี้สิปกติสิเป็นปลาน้ำโขงแม่ล่อน เสาร์นี้บ่มา
ที่เราบอกว่าอยู่ตลาด
แล้วเพิ่นแล้วบ่ แล้วเพิ่นล่ะ แล้วเนี่ย คือเก่าพี่น้อง เลาะเบิ่งคือเก่า หมากหอยเดือ
บ่นั่นแล้ว
นั่นแล้ว ที่จะเห็นรถลงว่านี่
ของอีนางตัวหั้น
ปลาแข
20 บาทเด้อจ้า หน่อไม้ หอย ปลาเบ็ดนี่ แม่นจ้ะ น้ำบก ผู้เดียวได้มื้อก่อน 1,200 มีแต่ปลาลูก อันนี้ 1 กิโลเหมือนกัน อันนี้ก็ 400
ว่าแม่งมาซื้อเสื้อเจ้าของ
บอกไปว่า
บรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาพี่น้อง หาของมาขาย แต่มันดูคัก ปลูกผักปลูกหยังนำคันแทไฮ่คันแทนา เกี่ยวข้าวแล้วก็ขุดตอฟงตอเฟียงออกพี่น้อง ปลูกผักปลูกหมี่มาขาย บางคนเพิ่นก็แล้วไฮ่แล้วนาแล้ว บางคนก็บ่ทันแล้ว ย่างให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแบบยาวๆ ไปเลยครับ อ้อมไปฮอดทางเฮาเข้ามาพุ้นล่ะ ปลาดุก แซ่อิ่ม ข้าวหลาม ผัก โอเคพี่น้อง จุ่มนี่สมโพดแท้บัดนี้ปลา โอ้ ขายดีขนาด แบบเผาแบบสุกก็มี เอาย่างไปนำกัน
ก๊อกน้ำก็ 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ โดนัทปอกคอหมา ขอให้ด้ามหมา บาทเราไม่ขาย เราไม่ขาย เรานำมาลดระดับทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ เดินมาเร็วๆ ไวๆ รีบเข้ามา
กินมันหลายหลาย
ค้าถูกแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ แม่นหยังละบาดทางเนี่ย โอ้ ได้หมกอีหยังครับมื้อนี้ หมกปลาซิว โอ้ย หมกจักบาทนะครับ <laughs> เราเห็นเป็นตัง เอ้า เบิดซ้ำ แม่เราเหมา หมกปลาซิวกันบ่แม่ โอ้ เฮ็ดเป็นตาฮักโพด หมกละ 10 บาทเนี่ย อยู่ในกินบ้านเฮาพี่น้อง บ่ได้แพงเด้อครับเด้อ หมกละ 10 บาท เนี่ย ไข่มดแดงเราก็ได้ ไข่มดแดงก็มี จักบาทครับไข่มดแดง 40 บาท ปูนาคือเก่าพุ้นนะ ผักกะแยงบ้านเฮากำลังออกดอกแล้ว หอมๆ เลยนี่ หมกปลาซิวน้อยเราเบิดละ แล้วก็นั่งขายอยู่มุมเก่าเรานี่แหละครับ เสาร์วันเสาร์นะพี่น้อง ถั่วปี ผักกะเดา ผักกะเดาเมียเราออกแล้วบัดนี้ กำจักบาทนี่แม่ กำละ 10 บาทเด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อ ผักกะเดากำลังออกแล้วครับช่วงนี้ ลมหนาว บรรยากาศ ผักกะเดาเริ่มมาแล้ว คน แฮ่งสวยแฮ่งเริ่มมาเด้อครับ แต่ว่ามันบ่มีแดดเด้อครับ มื้อนี้ครึมๆ สงสัยสิบ่มีแดดแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
1 คูณ 2 ก็ 10 บาท ถ่านรีโมทแผงละ 10 บาท ถ่านนาฬิกา ดินสอต่อไส้ ปลั๊กสามตาก็ 10 บาท เทปดำ สมุดกอไก่ให้เด็กอ่านก็ 10 บาท ทาเล็บ น้ำยาล้างเล็บก็ 10 บาท ที่ทาดำก็ 10 บาท ยาหม่องหัวเหล็กก็ 10 บาท กระบวยตะหลิวก็ 10 บาท
ออนซอนหมกปลาซิวน้อย เฮ็ดเลยเฮ็ดน้อยน้อย หมกเป็นตาฮักกัน หมกละ 10 บาท
เขาเห็นแต่เช้า ไงก็เจ้าตัวรถเจ้าของแล้วว่ะ
พี่น้อง แนวค้าแนวขายบ้านเฮา แนวอยู่แนวกินนะ สอนตลาดนัดบ้านเฮา เอาสิล่ะ
เบิ่งน้องก็อยากลงเขาเนาะ
หมากแตงพุ้นนะ หมากแตงปลูกเองขายเองถุงละ 20 บาท 20 บาท 20 บาท พี่เรา กล้วยจักบาทนี่พี่ 20 บาท ต่อไปบ่มก่อนนะครับเด้อ คือมันสุกเขียวบ่ คือสุกเหลือง
เขียว
โอ้ คันสุกก็เขียวแม่นบ่ครับ
กล้วยคาเวนดิช
กล้วยคาเวนดิช โอ้ จักมื้อมันจังสิพอกินนี่ ไปบ่ม
สองมื้อก็สุก
สองมื้อก็สุก แต่ว่ามันสิสุกแบบเขียวๆ เนาะครับเนาะ มันบ่ได้เป็นแบบเหลืองนะครับเด้อ หวีละสัก 20 บาท โอ้ย เราขายถืกเด้อพี่น้องเด้อ เราปลูกเองขายเองครับ นี่ก็แม่นของเราเอง ข่าก็เหลืองาหนึ่ง ปลูกเองขายเอง ผักกะเดา เราเฮ็ดหลายนะครับเด้อ อยู่เฮือนเราเฮ็ดสวนเกษตร ปลูกอ้อย ปลูกของอยู่ของกินบ้านเฮาแหละครับผม ปลูกเองขายเองแล้ววะ 20 บาท หวีบักใหญ่หนึ่งนะ ก็วนขึ้นมาบัดนี้ โอ้ แฮงหลายเด้อบัดนี้ กลับขึ้นมารอบนี้แฮงคนแฮงหลายกว่าเก่าอีก คนกำลังหลั่งมา หลั่งมา มาแต่เช้าหลายเพิ่นก็หนาว นี่พี่น้อง นะ เฮาออกมาฮอดทางนอกแล้วพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ ว่าหั่นก็ตะเว็นกำลังสิขึ้นไปอีกแล้ว บ่มีตะเว็นแล้ว มืดแล้ว บรรยากาศครับ
ใส่ ใส่จง
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมารอเบิ่งตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับผม ตลาดนัดบ้านเฮา